สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ ก็เป็นอีกวันนะคะ ที่ยังอยู่กับมินน้อยนะคะ ตอนนี้แอดเปรี้ยวยังไม่กลับมานะทุกคนเนาะก็คงจะอยู่ยาวอีกนิดนะคะ ทุกคนอ่าไม่แน่นะถ้าแอดเปรี้ยวกลับมาแล้วก็อาจจะอยู่ยาวเลทไปอีกสัก นิดหนึ่งรอพ่อเปาแม่ออฟนะคะกลับมาอีกรอบ น่าจะประมาณนั้นนะทุกคนหรือยังไง เดี๋ยว รอดูสถานการณ์ก่อนเนาะว่าเป็นยังไง ลุงพลอยก็โทรถามนะว่า แม่มาอ่ะ เราลืมเราลืมโทรปลุกพี่พลอยเลยลูก เราลืมโทรปลุกพี่พลอยเลย เดี๋ยวค่ะลูก เอาหนูมาทานข้าวก่อนเหรอคะ
ไม่หนูหนูจะกินขนมปัง
เออเดี๋ยว เดี๋ยวซื้อขนมปังมาไว้ให้หนูเนาะ ทานก่อนไปโรงเรียนนะลูก โอ้โอ ขนมปังทานก่อนไปโรงเรียน ลุงกาก็อากอากโอ้โห อากอาก นี่ถ้าเราไม่เปิดพัดลมนะมันยุงนะลูก หนูเปิดพัดลมหนูก็บอกว่าหนาว ฮะ ผมมันยาวมากเลยนะ ยาวยาวเลย นี่ยุงไหมลูก นี่แม่บอกว่าเปิดพัดลมดีไหม มันยุงน่ะ ยุงน่ะ
ไหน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 
เออ ไหน อันลังมาได้นี่โอเค โอเค เบ้จะทำยังไงให้มันครึ่งผมเนี่ยเขาทำมันครึ่งมาอย่าอย่าลุกดิกไปมาลูกมา ไหนไหนไหนมันแอบเป็นเฮาแล้วบ่นี่ <laughs> ไม่แน่นะเนาะ ไปโรงเรียนทุกวันอาจจะอาแอบเอาเหามาด้วยก็ไม่รู้นะ เขาทำยังไงนะ เดี๋ยวนะ อย่ากระดุกดิกลูก เอา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าหันซ้ายหันขวา เดี๋ยวมันไม่ตรงกัน อีก เดี๋ยวข้างนี้นะลูกเอียงมานิดนึง เราก็แต่งตัวชั่วๆก่อนไปโรงเรียน ทุกคนว่าวันนี้ใครแต่งตัวให้เนาะ แต่งตัวให้มินน้อยเนาะ ทำไงดี อืม โอเค อ่ะ ไปหายาง จืบ จืบ คงไม่แน่นไปใช่ไหมลูก โอเคไหม อ่า ทีนี้ทีนี้อ่ะ หวีอ่ะ เอาอ่ะนี่ไง <laughs> เจอแล้ว หันหันเอียงซ้ายนิดนึงโอเค เอียงขวานิดนึงพูดผิดแล้ว
เอ้ย
โอ้ยเจ้าหมา ชูก้าเหรอลูก โอ้โห มันเลาะอยู่เนาะมีหน้าล่ะรองเท้าเบะถึงหาย มันเป็นยามเลาะลาดตระเวนอยู่
เฮ้ยมันไม่เผ็ดอ่ะ
ฮะ อะไรลูก
ดูกลิ่นแถวมันก็ไม่เผ็ด
อืม เดี๋ยวนะพี่จะทำสูตรนี้ให้ดู ทำยังไงนะ ที่เขาทำในโทรทัศน์น่ะ มันเป็นโบด้วยนะ
ไม่เผ็ดหรอก
ฮะ อะไรนะ เผ็ดแล้วลูกเอาน้ำมากิน มันเผ็ดด้วยเหรอรสนี้อ่ะ มันไม่ใช่มันไม่ได้เผ็ดมันใช่เหรอลูก เอาเหน็บกิ๊บกันก่อนมะ เอาเหน็บกิ๊บก่อนมาลูก มานั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยมาร้อนเปียก จะเหน็บกิ๊บตรงไหนดีนะ ข้างหน้านี่ไหมนะ ไหน
ไม่ใช่ขนม
<laughs>
ไม่ชอบขนม
ไม่ทับหรอก ไหนเอาเงยหน้าขึ้นนิดนึงค่ะ โอเค โอเค <laughs> ไม่ต้องเงยขนาดนั้นก็ได้โอเค เอา ไอ้กิ๊บนี่มันก็เลื่อนไปเนาะ มันติดยากเนาะไม่ต้องติดอ่ะกิ๊บดาวเนี่ย อืม มันติดหรอก เสร็จกันแล้วลูก เอ้า จะบอกแปร อ่ะเสร็จแล้วค่ะไปไปกินข้าวกัน กินข้าวผัดมาลูกหรือข้าวต้มเดี๋ยวไปทำข้าวต้มให้กินไหม
กินข้าวผัด
โอเคปะข้าวผัดกันเดี๋ยวไปผัดให้กิน
เอาว่าผมไปด้วย
โอเค
โอ้ยแม่เอานมให้ด้วย
โอ้ลืมเลยลืมยังยังยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จเตรียมกะเพราก่อนลูกมามา โอ้เบลืมเลยเนี่ย โอ้ ไหนอะเอ้า เฮ้ย <laughs> มิน เราต้องไปเอานมข้างล่างแล้ว โอเคอ่ะขนมใส่ไว้ก่อน
นี่ไงนม
ไม่พองี้ลูกเราต้องเอาไปกี่กล่องนะแม่บอกว่าเอาไปสองกล่องเลย อะไร <laughs> เอ้ย อ่ะ นี่ไงเดี๋ยวโอเค เราไปเอานมกัน ข้างล่าง กี่นาทีเอง โอ้นะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะเตรียมเสร็จแล้วนะกระเป๋าของเรานะคะเอ็นมินน้อยนะคะ